รอยยิ้มและคำพูดอังสร้างพลังใจมากค่ะ โอ้ยดีใจจังขอบคุณนะคะ อืม อังว่าไม่ใช่แค่อังสร้างพลังใจให้กับทุกคนที่เห็นคลิปอังนะ เอ่อ คอมเมนต์จากเพื่อนๆอะที่ไม่ว่าจะคอมเมนต์หรือว่า inbox มา มันเป็นพลังให้อังนะ อันนี้พูดจริงๆ มันเป็นพลังใจให้อัง แล้วก็เป็นกำลังใจให้อัง คือความตั้งใจในการทำช่องของอังอะ คืออังอยากจะส่งต่อพลังงานดีๆ ส่งต่อพลังบวก แล้วก็ อืม คืออังเพิ่งมาค้นเจอความสุขในชีวิตที่มันเรียบง่ายมากขึ้น แล้วอังอยากจะแชร์สิ่งนี้ให้กับเพื่อนๆ คืออังคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเจอสิ่งนี้ได้เร็วอะ เราก็จะมีความสุขในชีวิตได้เร็ว ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรภายนอกเลยอะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าฉันจะต้องมีแบบนั้น ฉันจะต้องเป็นแบบนี้ หรือว่าฉันจะต้องไปสถานที่นั้น สถานที่นี้ ฉันจึง ฉัน ฉันถึงจะมีความสุข คือเราสามารถมีความสุขได้ใน ในทุกๆวันน่ะ ในทุกๆขณะ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของอังจริงๆนะ ที่อังอยากส่งต่อให้เพื่อนๆน่ะ คืออัง อังรู้นะว่าช่องอังอะ เวลาทำคอนเทนต์ประมาณเนี้ย ระบบไม่ค่อยชอบอะ ระบบชอบให้พูดแต่เรื่องการปรับรูปหน้า แต่อันเนี้ยเป็นเรื่องที่อังอยากทำ อยากส่งต่อ อยากให้ทุกคนเจอความสุขแล้วก็ความสงบในชีวิต แล้วก็นั่นแหละ คอมเมนต์จากเพื่อนๆอะ เป็นพลังแล้วก็เป็นกำลังใจให้อังนะคะ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่คอย support กัน แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กันตลอดเลย ขอบคุณนะคะ